รินระวีคลินิก คลินิกเฉพาะทางด้านผิวหนัง ดูแลโรคสะเก็ดเงิน โรคผิวหนังทุกชนิด
จากกรณีมีผู้ใช้ TikTok โพสต์คลิปการรายงานข่าวของสื่อทีวีแห่งหนึ่ง เสนอข่าวบิดเบือนข้อมูลไม่ครบถ้วนในการเยือนซาอุดิอาระเบียของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของไทย ล่าสุดพบแล้วว่าเป็นสื่อช่องใดโดยเพจ Facebook เดอะเมตตาดี ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุว่าคลิปข่าวไทยรัฐด้อยค่าการเยือนซาอุ คลิปดังกล่าวเป็นรายการข่าวไทยรัฐเจาะประเด็น ซึ่งผู้ประกาศได้รายงานการเยือนซาอุดิอาระเบียของพลเอกประยุทธ์ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางการซาอุดิอาระเบียมาต้อนรับ มีเพียงรองผู้ว่าการกรุงริยาดมารับที่สนามบิน ซึ่งหากเทียบตำแหน่งก็เหมือนกับรองผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ที่พูดคุยหารือในเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆ ก็เป็นเพียงรองผู้ว่าการกรุงริยาดคนนี้เท่านั้น ยังไม่ได้เจอกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆ พร้อมบอกอีกว่าทางการซาอุดิอาระเบียไม่ได้นำเสนอข่าวในเรื่องนี้ มีแค่การรายงานข่าวทั่วไป และปล่อยภาพการประชุมแค่บางส่วนเท่านั้น จนทำให้ผู้ที่ใช้ TikTok นำการเสนอข่าวดังกล่าวไปทำคลิปล้อเลียนเยาะเย้ยพลเอกประยุทธ์และรัฐบาล ทั้งที่ความจริงตรงกันข้ามทั้งหมด เพราะรองผู้ว่าการกรุงริยาดเพียงแค่มาต้อนรับพลเอกประยุทธ์ที่สนามบินเท่านั้น ที่สำคัญรองผู้ว่าการกรุงริยาดคือเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินอับดุลเราะห์มาน บินอับดุลอาซิส ซึ่งพระองค์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสื่อสารของซาอุดิอาระเบียอีกด้วย ส่วนการหารือในเรื่องสำคัญพลเอกประยุทธ์ได้เดินทางไปหารือกับเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซิส อัลซาอุด มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมณเรือนพระราชวังคิงซาอุด ซึ่งมีการต้อนรับอย่างสมเกียรติ ขณะที่สื่อของทางการซาอุก็ได้เกาะติดรายงานข่าวในการเยือนครั้งนี้ของผู้นำไทยอย่างใกล้ชิด ขณะที่ Twitter สัญชัยตะวันฉายได้ทวิตข้อความถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมระบุว่าดิฉันเป็นคนธรรมดาไม่ได้ถูกยกย่องให้เป็นฐานันดรที่ 5 เหมือนสื่ออย่างคุณ แต่ดิฉันอยากเสนอข่าวฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุ ถึงพยายามหาข่าวเท่าที่ปัญญาจะหาได้ แต่คุณเป็นสื่อกลับกระทำการบิดเบือน โดยไม่คิดถึงผลกระทบใดๆทั้งสิ้น ยังเรียกตัวเองว่าสื่อได้อีกหรือคะ